ค่ะ ตอนนี้อ้ำก็อยู่หน้าถ้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะ ว่าปลาอยู่ยังไงหน้าตาเป็นยังไงที่เขาบอกถ้ำปลานะคะ ตามมาเลยค่ะ ได้ซื้ออาหารปลามาด้วยค่ะ อุ้ย
อยู่อย่างเงี้ย
อยู่ในโพรงอ่ะ ลองเข้ามาดูหน่อยค่ะ
อยู่ในถ้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวระวังรถตกนะ
ระวังโทรศัพท์ตก อุ้ย มันอยู่มืดๆแบบนี้เลย
มองไม่เห็น
อ้าว อุ้ย อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวมาอีกมุมนึงค่ะ อุ้ยอันนี้เห็นชัดนี้เห็นชัด อ๋อ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ปลาหัวโมง
ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
สีสีขาวเป็นตัวเมียสีเข้มตัวผู้
เหรอ
อืม
ที่เป็นปลาเหรอชาติที่แล้ว
<laughs> ทำไมรู้ อู้แต่แบบเยอะมาก นะคะเราก็จะมีซื้ออาหารปลาเข้ามาให้ปลาข้างในนี้ด้วยนะคะ
ทำบุญ
โอ้แย่งกันกินลูกแย่งกันกิน
อู้ตัวใหญ่
ไหนปลาตาเดียว ไม่เห็นมีเลย
ปลาหัวโมง
โอ้ตัวใหญ่มาก
อ้าว
ปลาหัวโมง
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อยู่ที่นี่ที่เดียว
เนี่ยค่ะ ก็คือ ที่นี่ที่เขาเรียกว่าถ้ำปลาเพราะว่ามีปลาเยอะอย่างนี้
ข้างล่างก็
แล้วมันอยู่ข้างในลึกไปอีกนะไป
นี่เองนะคะ เอ้ย
มีข้างในอีกเหรอ
นี่แต่ว่ามันออกมากินแค่นี้ไงเพราะว่าเวลามันนอน
อู้ ตัวใหญ่มาก
อันนี้ข้างล่างมันก็ทับกันหลายชั้นเลยนะน่ะโหตัว
นอนข้างใน ใช่ใช่เยอะ